แล้วนี่ก็ออกใหม่แล้ว
เพื่อนๆคะมามากินทุเรียนด้วยกัน วันนี้ได้กินทุเรียนสมใจนึกแล้วค่ะ มาจากพัดโต๊ะนะคะ ชุมพร ขนส่งมาจากนู่นแหละค่ะ สดๆ ใหม่ๆ โอ้โห ดูสิ เนื้อเขาเหมือนเนื้อไก่เลยค่ะ ออยชิมแล้วนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ หมอนทองนะคะ
ดอกหน้าวัว
อือหือ
มีสบาที่จะทำอ่อน
อื้อหือสุดยอดอร่อย
จะแกะ แล้วต้นใหม่ใส่ปะ อันนี้เป็นชบา
โอ้ ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เอาเอาชบาเหลืองไป
ซื้อมาไม่เคยได้อร่อยอย่างนี้เลยค่ะ
ชบาหนูถอนทิ้งไปแล้ว โอ้เสียดาย
ซื้อมาก็ทิ้งมั่งคืนเขามั่ง
เพิ่งจะทิ้งไปแมปแมปด้วยสีชมพู เกลียดมากเลยดอก
วันนี้กินสมใจนึกเลยค่ะ
เนื้อมันอร่อยแต่เปลือกมันไม่อร่อย
พี่เห็นแล้วพี่หิวตามเลยป่ะ
ไม่หิวพักดี ลูกมันดกมาก อร่อยเนื้อมันนะใช้ได้
หวานมัน พูใหญ่ๆเลย
ภูใหญ่ๆเลยใช่ไหม
ที่นี่หากินยากมากเลย
หาเนื้อดีๆก็ยากไปซื้อที่ไรได้แต่เนื้ออ่อนๆขาวๆมา ราคาก็ไม่ได้ต่ำสูงด้วยแล้วเนื้อไม่ดี นี่ยังบอกเดี๋ยวกลับบ้านไปกรุงเทพจะไปตลาดไทย
อืม
ถ้าปีถ้าส่งมันก็ถูก ถ้าซื้อราคาส่งก็ต้องซื้อห้าสิบโล
อืม
อืม
อ๋อ อ๋อ งั้นเหรอ
ซื้อราคาส่งก็ห้าสิบโลห้าสิบโลไม่กี่ลูกเอง ซื้อไปโลดห้าสิบโล ไม่กี่ลูกหรอก
เป็นไงมั่ง
อร่อยมาก
อร่อยมากอะ กินแล้วอ้วนไหม
ไม่อ้วน
ไม่อ้วนเหรอ
ไม่อ้วน
กินแล้วอ่าคอลลาเจนผิวสวย
กินแล้วอร่อยกินแล้วดี
กินแล้วอ่ะ
ผิวพรรณดี
ผิวพรรณดีผิวพรรณดี
เออ
แม่งโคตรแพงเลย
กินแล้วผิวพรรณดี
โคตรโคตรแพงเลย เนาะ ไปเถอะ ใครมีตังก็ซื้อกินเถอะ
ปีหนึ่งออกครั้งเดียวกินไปโลด
อืม อืม หากินก็ยาก เมื่อเช้าไปนัดก็ ไม่มีเลยเนาะ แม่ค้าทั้งตลาดเลย
ทุเรียนไม่ใช่หน้ามัน
ไม่มี
เนื้อก็ไม่อร่อย มันต้องกินของหน้ามันอะเนื้อมันอร่อย
นะแล้วนี่หน้าหน้าหน้าทุเรียนใช่ไหมอ่ะ
เนี่ยหน้าทุเรียน
อืม อืม อืมโอเคเพื่อนๆออยขอกินก่อนนะคะ โอ้โหลุยเลย ลุยเลยภูใหญ่ๆเลยนะคะโอ้โห เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม โอ้โห เพื่อนๆคะขอโทษนะที่โชว์อะแต่ <laughs> แต่อะไรดีอะ
สงสัยเพื่อน
แต่มันน่ากิน
แต่มันน่ากินค่ะ
ๆน้ำลายไหลตาม
คือเราไม่ได้แบบอวดโอ้อะไรนะคะเรา
มันน่ากินก็เลยอยากชวนเพื่อนๆมากิน
อ่า อืม เราเราเข้าใจนะ <laughs> มันหากินยาก หากินก็ไม่ยากหรอกถ้าคนมีตังค์ซื้อเนาะ
หายากที่นี่ไม่มีขายอะเมื่อ
เลย อ้าวเหรอ
คนก็ไปซื้อเมื่อเช้าตลาดนัดยังไม่มีอะ
อืมเอางั้น
<laughs> มีตังก็ไม่มีกิน
อืม คนมีตังค์ก็ไม่มีกิน อ๋อ โอเค
เพราะตลาดนี้มันไม่มีคนมาขาย
อันอ่าเพราะว่านี่เขา
ถ้ามีนะ ขายดีนะ
เขาอะเขาส่งธนาณัติมาให้ค่ะ
ใช่
วัสดุอะ
ส่ง เอ่อ
อืม พัสดุมาให้ค่ะอันนี้ อืม โอ้โห my god my god โอ้โห
เสียตังค์ซื้อมา
ไอ
มาอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ มาอีกหนึ่งจาน โอ้โห เรียงกันให้ดูกันนะคะ ขอโทษนะคะที่โชว์ให้ดูนะคะ คือว่ามันสวยงามค่ะ แล้วก็อร่อยมากๆค่ะ อืมอ่าหมอนหมอนทองนะคะ เงาทองทองอลามเลยนะคะ โอ้โห มา มาชิมกันค่ะ โห โห พูดอะไรไม่ออกเลยค่ะ โห โห อย่างเดียว <laughs> โห อย่างเดียวเลย โอเคค่ะ เรามาชิมกัน กินกัน